สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันมาชมค่าย Honda นะครับกับ Honda City เครื่อง 1,500 เกียร์Auto นะครับคันนี้ปี 2010 ครับ รถมือเดียวไมล์แท้ 147,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับสีดำแบบนี้นะครับปี 2010 209,000 บาทนะครับผ่อน 4,200 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับกับรถสวยๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับสมาชิกท่านใดชอบ Honda City นะครับมาแล้วราคาสภาพแจ่มนะครับภายใน Central Lock Airbag ABS นะครับตัวนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับภายในสวยเบาะหนังนะครับตัวนี้สภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับโดยรวมเป็นรถที่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้ รถสวยมากๆนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนทั้งชุดแต่งรอบคันสีสวยเต็มภายในเบาะหนัง ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้า คันนี้เขาแปลงหน้ามาให้นะครับเป็นหน้าของโฉมปี 2016 หรือไงนะครับจำไม่ผิดนะครับแปลงมานะครับรถไม่เคยชนด้านหน้านะครับแต่ถ้าด้านท้ายเนี่ยนะครับมีสะกิดแตะเบาๆนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยไม่ต้องกังวลครับรถใช้งานได้ปกติแค่แตะนะครับไม่ใช่ตูมนะครับก็แจ้งชัดนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยและได้สภาพกับโฉมนี้ไปถือว่าคุ้มนะครับเขาแปลงหน้ามาแล้วแล้วแม็กก็เป็นแม็ก Honda นะครับตัวนี้ใส่เข้าไปดูรู้สึกว่างามมาเลยนี่ครับเกาะเก็บงานเรียบร้อยนะครับหน้าเดิมนะครับแค่แปลงหน้าตามความชอบก็ลงทุนไปเยอะนะครับใครที่ได้ไปก็คุ้มแน่นอนโดยรวมคือรถสวยสมบูรณ์มากๆและไมล์ก็ไม่เยอะเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ไมล์ 147,000 กิโลเมตรแท้นะครับเนี่ยครับล้อเป็นล้อของ Honda ลองชมดูนะครับเผื่อจะถูกใจก็แจ้งชัดนะครับตรงไหนโดนก็บอก โดยรวมแล้วผมคัดรถแล้วก็อธิบายชัดแจ้งรายละเอียดครบนะครับที่เหลือสมาชิกก็พิจารณาและตัดสินใจนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับเราจะส่งให้ได้นะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะจัดไฟแนนซ์ก็ส่งให้ได้นะครับนี่นะครับภายในก็สวยสวยมากนะครับทั้งนอกทั้งในโดยรวมคือแจ่มเลยครับได้ชุดแต่งได้สีเต็มนะครับสีดำสวยๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับมาลองขับดูได้นะครับรถกับประวัติชัดหน้าเดิมแค่แปลงโฉมตามความชอบส่วนท้ายคือแตะเบาๆไม่หนักนะครับถ้าหนักก็จะเรียกว่าตูมนะครับอันนี้ไม่มีเคยนะครับรับรองว่าคุ้มนะครับใช้ได้ไปก็คุ้มแน่นอนดูสภาพภายในนะครับเป็นระบบไฟฟ้ารถเนียนๆเดิมๆรถมือเดียวนะครับรถมือเดียว Honda City มือเดียวปี 2010 นะครับเครื่อง 1,500 เกียร์Auto น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารก็ครบถูกต้องใครที่สนใจเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอก็พิจารณาและตัดสินใจดูนะครับรถสวยมากๆนะครับคันนี้ราคาสภาพก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปนะครับเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยๆสมบูรณ์ได้หน้าใหม่ๆเท่ๆนะครับเอาเป็นว่าสวยจริงครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมเครื่องเกียร์สมบูรณ์